สวัสดีครับผมวันนี้จะเอาดาบเทพเงา วี สอง ไปเกลียนคนใน map Blox Fruits กันดีกว่า ซึ่งคลิปนี้ผมก็เคยทำมาแล้วเมื่อหลายเดือนที่แล้วแหละเออ ไปเราไปดูคลิปกันเลย เหมือนเราจะเจอคนฟาร์มอยู่ตรงนั้นนะเราทำการเปิดเออเปิดล่างเลยปะงั้นเปิดเลยแล้วกันฮึบ เฮ้ยเปิดเสียงด้วยดิ
影を狩る者。
เพื่อความหล่อเท่ ผมเจอแล้วตรงนั้น ผมเจอมันอยู่ตรงนั้นเลย เฮ้ยมา เฮ้ยจุ๊บ ดีกูจับเลยน้อง
Atomic.
อ่ะคนต่อไปผมเห็น อยู่ตรง เกาะนี้ นี่เองเจอเฮ้ยจุ๊บ อ้าวแต่งเป็นซิสซะด้วยฮะอ้าวอ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาผู้โชคดีคนใหม่ซึ่งคนนี้กูฆ่าไปแล้วก็ฆ่าอีกแล้วกัน
どうしたまだどうしたまだここからだろう。
ชึบ เรียบร้อยน้อง ลาก่อน เฮ้ย เหมือนเราเจอ เราเจอคู่ต่อสู้ นี่เราต้องเปิด
Atomic.
เอส ซี พี เลยน้อง มา เราไปเจอ ซี พี ฝ่ายอีกหนึ่งคนครับผม เอามาเลย ขออนุญาตการล่าเป็น เอส ซี พี ไปเลย โอ้ยโอ้ยแย่ตกแบบเฮ้ยเดี๋ยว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 มีคนจะเอากู มาจะเอากู อย่าอย่าอย่าเข้ามาอย่าเหยียบกูแล้วอย่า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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอุ้ย อุ้ย อย่าอย่ามาอย่ามาอย่าเอาแมวแมวอย่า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  เจนเจน เอส ซี พี ก็ปล่อยไม่โดนสักครั้งเลย กูกูวิ่งเร็วเรียบร้อยตายปะ เรียบร้อย ขอกินตามหน่อยน้อง เรียบร้อย เขาเป็นผู้ที่ใช้ฮาคริ ฮาคิกรอขั้นสูง อุ้ยเราเจอกับเขาอีกครั้งหนึ่งเขาเป็นผู้ที่ใช้พลังฮาคิกันเหรอ อุ้ยอย่างนี้ต้องเราก็ต้องถีบหน้าเขาสักรอบหนึ่ง เหมือนเหมือนว่าเกมผู้เล่นใหม่อ่ะนั่นนั่นเจอเจอคนฟาร์มเจอคนฟาร์ม เจอคนฟาร์มแบบนี้ต้องเข้าไปแบบ ควักหัวใจหน่อยละกันขออนุญาตควักหัวใจนะ ขออนุญาตนายหนุ่มเฮ้ยควักหัวใจอ่ะกูควักผิดคนแล้วเออ โอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ มึงอยู่ดีดิอ่ะอ่ะ เอา เชี่ยอีกแล้ว คนตายยังวะ ยังไม่ตายเลย เอาเป็นว่า เรามาจบกันดีกว่านะ จบคลิปครับไอ้นะ